ให้ออกให้เห็นตามหลักความจริงประพฤติปฏิบัติตน <coughs> การด้วยการภาวนา จะเริ่มต้นตั้งแต่เกสาโลมานาขาทันตาตะโจ เป็นคำบริกรรมให้จิตอยู่กับ กรรมฐานห้านี้บทใดก็ได้ตามแต่จริตนิสัยชอบเป็นอารมณ์ของใจ มีสติกำกับรักษาอยู่ที่นั่น ใจเมื่อได้รับการบำรุงรักษาเข้มงวดกวดขันด้วยสติและปัญญาแล้วจะยังเข้าสู่ความสงบเย็นใจ ทีนี้เมื่อใจมีความสงบเย็นใจด้วยกรรมฐานเหล่านี้บทใดก็ตามแล้ว ใจจะมีความสว่างไสวเป็นสมบัติ สมถะธรรมสมถะสมบัติธรรมะสมบัติเป็นความสงบใจขึ้นมาแล้วจากนั้นก็เป็นสมาธิสมบัติ <coughs> คือความแน่นหนามั่นคงของใจ นี่คือสมบัติของพระ ไม่ใช่เงินทองเข้าของไร่นารั้ว รั้วสวนสิ่งของต่างๆเป็นสมบัติของพระได้เหมือนฆราวาสเขา สมบัติของพระคือศีลบริสุทธิ์ สมาธิมีความสงบเย็นใจ ปัญญามีความเฉลียวฉลาดแยกธาตุแยกขันธ์ภูเขาภูเราออก ลงไว้ตามความสัตย์ความจริงของมันยังเหลือแต่ธาตุล้วนๆเหลือปัญญาก็แทงทะลุเข้าไปสู่ทางด้านจิตใจ <coughs> จิตใจมีความสง่างามสว่างไสว นี่คือสมบัติของพระ เรียกว่าปัญญาสมบัติ ขึ้นต้นก็ ศีลสมบัติพระมีศีลเป็นสมบัติเป็นเครื่องประดับตนที่สวยงามมากตัวเองก็อบอุ่นไปที่ไหนประชาชนเขาก็มีความยิ้มแย้มแจ่มใสเคารพเลื่อมใส ว่าพระเป็นผู้มีศีล สง่างามบริสุทธิ์บริบูรณ์ไม่ด่างไม่พร้อยไม่ขาดไม่ทะลุ แล้วก็สวยงามจากนั้นระมัดระวังรักษาใจของตน ที่มันวอกแวกคลอนแคลนที่สุด ไฟกองใหญ่ที่สุดในโลกนี้อยู่ที่หัวใจสัตว์หัวใจบุคคล เฉพาะอย่างยิ่งดูแต่หัวใจคน หัวใจพระนั่นให้ดูหัวใจที่แสดงเป็นราคะขีนาโทสะขีนามโมหะขีนาเป็นไฟสามกองขึ้นภายในใจด้วยสติ กำกับรักษาไม่ให้มันแสดงเปลวมากยิ่งกว่านั้นที่มีอยู่แล้วให้มันสงบลงด้วยสติธรรมปัญญาธรรม พิจารณาโดยจิตตภาวนาไม่ห่างเหิน จิตใจเราจะมีความสงบเย็นขึ้นมา เมื่อจิตใจมีความสงบเย็นขึ้นมาแล้ว เราอยู่ที่ไหนก็เป็นความสะดวกสบายสมบัติภายในใจคือธรรม เรียกว่าธรรมสมบัตินี่เป็นสมบัติที่พาเจ้าของให้รื่นเริงบันเทิง ไม่ได้คิดหน้าอ่านหลังไม่ได้ระแวงแคลงใจว่าได้มาแล้วจะเสียไป ได้มาจำนวนเท่านั้นจะเสียไปจำนวนเท่านี้หรือจะพา สมบัติเหล่านั้นจะพาเจ้าของให้ล่มจมอย่างนี้ไม่มีเมื่อเจ้าของยังรักษาสมบัติคือศีลสมบัติของตนได้อยู่ก็เป็นความสงบร่มเย็นอย่างนั้นฝึกฝนอบรมจิตให้มีความสงบเย็น <coughs> จิตเมื่อมีสติบังคับเช่นเราตั้งหน้าตั้งตาภาวนาในเบื้องต้น ให้เอาสติบังคับเป็นกับคำบริกรรมคำใดก็ได้ เช่นพุทโธก็ได้ธัมโมก็ได้สังโฆก็ได้มีสติกำกับรักษาอยู่ที่นั่นจิตใจนี้จะสงบเย็นสงบเย็นกิเลสจะมีหนาแน่นขนาดไหนก็ตามเถิด สติเป็นของสำคัญจะล้นฝั่งสติไปไม่ได้ สติเป็นฝั่ง กั้น กิเลสตัณหาประเภทต่างๆไม่ให้ลุกลามออกไปได้เรียกว่าสติสบัฏฐปัตถิยาสติเป็นความจำเป็นที่ต้องปรารถนาอยู่ตลอดเวลาขอให้ทุกๆท่านไปบำเพ็ญจิตใจให้มีความสงบขึ้นเบื้องในเบื้องต้น